สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
นะครับแล้วก๊อฟมิตซู SuperPro นะครับอ่า
ค่ะ วันนี้เนาะเราก็เป็นการตกแต่งนะคะ พิเศษด้วยนะคะกับตัว Mirage Active CVT สีขาวคันนี้
โอ้โห อ่านะครับอันนี้แต่งไม่เหมือนใครกันนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกแล้ว
ใช่ เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับจากเดิมเราก็เต็มอยู่แล้ว <laughs> อันนี้เขาเรียกล้นไป
ล้นไปเต็มที่เลยราคา
<laughs> นะครับ
ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ
โอ้โหนะครับมาดูคันนี้ว่าโปรอะไรแต่งอะไรบ้างนะครับเป็นไงบ้างคันนี้
ค่ะ อันนี้ค่ะลูกค้าก็คือทำอาชีพค้าขายนะคะเป็นแบบแม่เป็นขายยำขายส้มตำอะไรอย่างนี้
โอ้โห อ่าก็คือเปิดร้านขายของนะเองนะครับร้านขายอาหารเนาะ
ใช่ ซึ่งลูกค้าก็จบมาที่โปรฟรีดาวน์
โอ้โห
ค่ะแต่ว่ามีตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยก็เลยจ่ายเบ็ดเสร็จวันรับรถอยู่ที่
ขนาดขายของยังฟรีดาว
สองพันแปดร้อย บาทค่ะ
อ่านิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามีแต่งเพิ่มจริงๆถ้าไม่แต่งเพิ่มนี่ก็ไม่ต้องใช้เลยนะ
ใช่แล้ว จบในโปรก็คือฟรีดาวน์อยู่แล้วใช่ค่ะ
มันก็ฟรีดาวกันไปเลยนะครับเดี๋ยวไปนะครับตอนนี้แต่งอะไรกันบ้างเนี่ย
อ่าถูกต้อง เนาะ ตัวนี้ก็จะเริ่มจากโลโก้นะคะ ลูกค้าก็เอออยากได้โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าเนาะเลือกสีดำนะคะมา
โอ้โห นี่ อ่านะครับให้มันตัดกับสีขาวไปเลยนะครับนี่ขึ้น่มิราจอย่างนี้กันเลยนะครับ
ใช ค่ะ แล้วก็จะมีถัดมาจะเป็นตัวไฟนะคะ
นี่
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์
โอ้ไฟเป็นเป็น
นะคะ
blue eye นะครับตัวนี้นี
ใช่ตัวไฟ่เป็นซีนอนเนาะแล้วก็มีตัววงแหวนล้อมรอบให้ด้วย
อ่าวงแหวนสไตล์ บี เอ็ม ด้วยนะครับตัวนี้บอกเลยเท่สุดๆนะครับแล้วก็คืนนี้ก็มีประโยชน์ด้วยเพราะให้ความสว่างดีมากนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นเดิมๆเนี่ยก็ค่อนข้างเรียกว่ากำลังไฟค่อนข้างน้อยเลยแหละ
อ่าอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแล้ว
ใช่ เนาะแล้วก็
แล้วนอกจากนี้ก็ยัง
สเกิร์ตรอบคัน
อันนี้มาเป็นชุดไหนครับเนี่ย
ลูกค้าเลือกเป็นตัว Sport X ค่ะ
โอ้โห นี่ก็ถือตัวใหม่ของของเซ็ตสเกิร์ตของเรานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็มีให้เลือกทั้งมี Daylight และไม่มี Daylight โดยมากลูกค้าก็จะนิยมแบบ Daylight
อ่า อ่ามี daylight ก็จะมีเป็นขีดเท่ๆของไฟตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ รวมถึงตัวด้านด้านข้างแล้วก็ด้านท้าย ด้านท้ายก็จะมีให้เลือกอีกสามแบบเนาะ
โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นแบบไหนเอ่ยนะครับ
ทางด้านท้ายนะคะ ก็จะมีให้เลือกสามแบบสามสไตล์เนาะ
โอ้โหนะครับ
ทั้งแบบกลมเดี่ยวนะคะ แบบท่อแฝดแล้วก็ท่อแบบเหลี่ยมใบไม้นั่นเอง
อ่าซึ่งคันนี้ก็เรียกเป็นแบบเหลี่ยมใบไม้
แบบ ท้ายใบไม้ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็น
นะครับ
วี สาม นะคะ
อ่าก็เท่ๆกันเลยเนาะแต่ตัวสปอยเลอร์นี้มันมากับรถอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรกับมัน
อ่ะ ใช่เลยค่ะ
นะครับ แล้วก็
นอกจากนี้ความเท่นอกจากนี้ก็จะมีตัวล้อแม็กสิบห้านั่นเองนะคะ
โอ้โห
เราเปลี่ยนแม็กให้เลย
ตัวนี้ก็เป็นของตัวซีซีดำๆเนาะนะครับมาให้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ
อ่ะ ใช่ รวมถึงมีดิสเบรกแล้วก็อ่าดุมดุมล้อเนาะเป็นตัวน็อตสีแดง
ดุมล้อแล้วเราก็ทำช่วงล่างให้เรียบร้อยปรับใหม่เรียบร้อยครบถ้วนใช้งานได้เลยแต่ยังไม่จบเท่านี้นะคะคันอื่นจะจบเท่านี้แล้วข้างนอกใช่ไหมอ่า
ใช่เลย ค่ะ อ่าไม่ก็ยังมีกันสาดมีกล้องมองหลัง
อ๋อ
ให้นะคะ แล้วก็มีตัวฟรีค่าจดทะเบียนมีฟิล์มรอบคันปกติ
อ๋อมีอ่านายก็จะเป็นของของแถมพื้นฐานที่เรามีให้ด้วยนะครั่บนี่
ใช ค่ะ ทีนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มว่าอาอยากได้เป็นหลังคาดำแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำให้หน่อยนะคะ
โอ้โห อ่าก็จะมาเป็นทูโทนเลยนะครับนี่
ใช่ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
นี่ก็จะได้เป็นนี่ครับสีดำแบบนี้เลยดำเงาด้วยเป็นหลังคาแก้วเลยนะนะครับ
ใช่ค่ะ เนาะรวมถึงเสาอากาศครีบฉลามก็เป็นสีดำมาให้นะคะมันก็จะได้
อ่าให้มันเข้ากับหลังคาตัวนี้ไปเลย
อ่าลงตัวตัวนี้ก็เป็นงานแรปนะคะ การรับประกันคุณภาพให้ หก เดือนด้วย
โอ้โหนะครับ
โอเคภายในรถ
อันนี้คือภายนอกภายนอกเนาะภายในนะครับเป็นไงครับ
ค่ะ ภายในรถเราก็เปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังสีแดงเลยคันนี้นะคะ
โอ้โห อันนี้แซด
เบาะแดงได้แดง
แซดมาก <laughs>
ใช่ แล้วเราแบบเป็นแบบแนวสปอร์ตนะคะแล้วก็
โอ้โหบอกเลย
เนาะแล้วก็ที่เหลือเราก็จะมีเครื่องเล่นอยู่แล้วนะคะ ในตัวจอเนาะ
อ่านะครับมีจอมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับซึ่งก็
ครบถ้วน
ซึ่งมันก็เชื่อมกับกล้องหลังนั่นแหละตัวนี้เรียบร้อยครบถ้วนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะก็สะดวกสบายค่ะ
โดยอย่างที่บอกเลยคันนี้แต่งครบทั้งหมดนี่โดยใช้เงินออกรถเพียง
สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
จ่ายจบแค่นี้เลย
โอ้โหบอกเลยคุ้มสุดๆแล้วนะครับนี่แล้วคันนี้
ค่ะ ได้ทุกอาชีพด้วยเนาะอืม
ได้ทุกอาชีพนะค้าขายก็ได้พนักงานบริษัทก็ได้ขอให้มีเอกสารชัดเจนนะครับ
ใช่ แสดงรายได้ได้ชัดเจน เครดิตโอเค ปกติดีก็ใช้ได้เลย
อ่าไม่แน่ใจก็โทรมาปรึกษากันนะครับนี่
ใช่ค่ะเนาะ
นะครับแล้วก็คันนี้ลูกค้าก็เตรียมมารับรถกันแต่เช้าเลย
อ่าแต่เช้าเลยเราก็เตรียมรอที่จะเซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะ มีตุ๊กตาหมีรออยู่แล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพบลูกค้าด้วยกันค่ะ
อ่า อ่าเราเจอกันแล้วครับ
ไปเลยค่ะ